ก็คือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะที่เราที่เราทำทำกันอยู่ แล้วก็บางทีก็มีความสับสนนะคะ ระหว่างมาตรฐานเกษตรอินทรีย์กับมาตรฐาน จี เอ พี นะคะ บางคนทำอินทรีย์ไปแป๊บนึงก็แอบไปฉีดยาอะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกษตรอินทรีย์จริงๆเนี่ยเขาจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารเคมีนะคะ หรือยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ไม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้า จี เอ พี เนี่ยก็คือยังใช้ได้อยู่ แต่ใช้แบบให้รู้ขนาดแล้วก็รู้เวลา
อาจารย์ฮะไอ้ ไอ้ พวกพอดอนี่เป็นเคมีป่ะครับ
พอดอนี่ไม่เป็นเคมีค่ะ เป็นเป็นจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่วันนั้นเห็นคุณเอกชัยบอกว่าพอดอเนี่ยมันจะเข้าข่ายเคมี
เอกชัยพี่เอกเหรอคะ
คือคือถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยพอดอเขาไม่รับ
จะอยู่ในกากน้ำตาลหรือเปล่า
เป็นอินทรีย์นี่พอดอก็ไม่รับเหรอคะ
อันนี้เกี่ยวไหม ไม่ฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยเอาพอดอมาใช้เนี่ยมันจะไม่เป็นอินทรีย์
อืม
ต้องถามเหตุผลเขาว่าเพราะอะไร
เออทำไมเพราะอะไรอ่ะ
ส่วนผสมอะไรหรือเปล่าเพราะว่าปกติพอดอมันก็คือเชื้อจุลินทรีย์ที่เอามาเป็นหัวเชื้อในการผลิต
เดี๋ยวต้องต้องถามคุณเอกใหม่นะ
น้ำหมักหรืออะไร
ชื่อย่อย
อาจพอดอตัวนั้นอาจจะมีปุ๋ยยูเรียผสมอะไร
อืม
เออถ้าเขาไปผสมยูเรียเป็นเป็นเร่งหัวเชื้ออย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อย่างนี้หรือเปล่าอ๋อ
หมายถึงว่าเท่าเท่าเท่าที่เคยเจอมาอย่างเอ่อบางกลุ่มเนี่ยเขาทำปุ๋ยอินทรีย์ใช่ป่ะคะเขาก็ใช้เชื้อเชื้อพอดอเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อที่จะเป็นตัวตัวกระตุ้นเป็นเชื้อจุลินทรีย์พอดอเนี่ยมันเป็นหัวเชื้อนะคะ
แต่ที่
หัวเชื้อที่กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาคัดเลือกเชื้อขึ้นมา คัดเลือกเชื้อตัวที่มันมีเอ่อมีมีเขาเรียกว่าอะไรมีกำลังหรือมีแรงเยอะในการเพิ่มปริมาณให้ได้เยอะๆที่เวลาอยู่ในกองปุ๋ยหมักอะค่ะ พอพอมันเพิ่มจำนวนได้เยอะๆแล้วเนี่ยเชื้อตัวนั้นเนี่ยมันก็จะไปย่อยสลายไอ้ปุ๋ยหมักที่เราหมักอยู่เนี่ยให้มันมีการย่อยสลายได้เร็วขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นถ้าใส่แต่หัวเชื้ออย่างเดียวคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเนาะแต่ถ้าไปใส่ปุ๋ยยูเรียในกองปุ๋ยหมักช่วยด้วยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
น่าจะไม่ได้
คือ ที่โค
มันก็จะไม่ได้
ที่โคราชนะคะเขาเจอผลตรวจเขาเขาเอ่อทาง